สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับ วันนี้ผมจะมานั่งชี้แนะและ บอกแต่ละจุดแต่ละที่ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหรือผู้ที่ กำลังสนใจในเรื่องซ่อมปั๊มน้ำดูแลปั๊มน้ำของตัวเองนะครับในเบื้องต้นหรือจะเป็นช่างแบบมืออาชีพก็ยังได้เลยนะครับ ดังนั้นก็พยายามเข้าไปดูในคลิปนะครับเข้าไปดูในคลิปที่ผมเคยทำไว้หลายๆจุด เคยเฮ็ดไว้หลายๆจุดหลายๆ ภาพหลายๆขั้นตอนหลายๆตอนว่าเฮ็ดแบบใดซ่อมใดเจาะแบบใดนะครับแต่ถ้าหากผู้ใดเบิ่งแล้ว คิดว่าตัวเองเฮ็ดบ่ได้หรือบ่ผ่านหรือเนี่ยก็โทรมาปรึกษานะครับแต่ถ้าหากมันลึกกว่านั้นหรือมัน ยากมันยากอีหลีก็ให้ช่างผู้ที่ชำนาญงานเข้าไปดูแลให้เด้อครับเด้อมันถึงจะบ่ได้เสียเยอะนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมเอาปั๊มฮิตาชิขึ้นมา ชี้แนะเสนอ ชี้แนะชี้นำนะครับในเรื่อง ต่างๆของเขานะครับ ก็มีหลายสายโทรมาก็เกี่ยวกับเรื่องปั๊มน้ำบางคนท่านรู้ท่านก็โอเคพออันนั้นได้แต่บางคนท่านก็บ่รู้อีหลี บางท่านเนี่ยโทรมาถามเลยว่าทางน้ำดูดอยู่บนใด ทางน้ำออกอยู่บนใด ท่านก็ยังโทรมาถามเลยครับแต่ตรงนี้มันก็ไม่ผิดแปลกตรงไหนเพราะว่าเราไม่รู้มันบอกครับเราไม่รู้จริงๆเราก็ต้อง ดูคลิปโน้นดูคลิปอาจารย์คนโน้นดูคลิปอาจารย์คนนี้นะครับดังนั้นวันนี้ปรีชาก็เลยเอาคร่าวๆในตรงจุดนี้ให้นะครับเพื่อจะไปเป็นองค์ประกอบในเบื้องต้นในปั๊มของท่านในวันนั้นนะครับอันนี้คือทางน้ำดูดทางน้ำดูดก็คือหนึ่งมาจากไหนหนึ่งทางน้ำดูดนี้มาจากประปาของเรานะครับสองมาจากถังพักน้ำที่อยู่บนพื้นแล้วก็สามมาจากถังพักน้ำที่อยู่ใต้พื้นเขาเรียกว่าหย่อนบ่อนะครับเขาเรียกว่าดูดอยู่ในบ่อนะครับจะดูดอยู่สามประเภท สองประเภทสามประเภทนะครับณตรงจุดนี้อันนี้คือทางน้ำดูดนะครับทางน้ำดูดก็คือน้ำจะเข้าหาปั๊ม ปั๊มก็จะมีใบพัดเนี่ยมันจะเข้ามาตรงนี้นะครับใบพัดตรงนี้เขาก็จะตีตีน้ำหมุนหมุนหมุนอยู่ด้านในเนี่ยหมุนหมุนหมุนตีตีน้ำจากตรงนี้ ผ่านตรงนี้ผ่านระบบตรงนี้ลงมาที่ถัง ก่อนที่เขาจะลงเขาจะมีตัว pressure อยู่ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะมี pressure อยู่ตรงข้างถังตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตรงตำแหน่งนี้ อันนี้คือรุ่นใหม่นะครับอันนี้คือตัว Air Charger นะครับ แล้วตรงนี้ยังมีตัว pressure น้ำก็จะอัดลงมาตรงจุดนี้ ออกก็คืออยู่ด้านล่างทางด้านล่างตรงนี้อันนี้คือทางน้ำออกนะครับ อันนี้ก็เป็นทางน้ำออกเหมือนกันแต่เขาให้ไว้สำหรับเป็นทางเลือกนะครับ เลือกที่จะออกตรงจุดไหนก็ได้มันจะมีอยู่สามรูนะครับอยู่ด้านข้างนั้นจะมีอยู่สามรูหนึ่งสองสามให้เป็น ทางเลือกของเราสะดวกตรงไหนเราก็ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนี้เราออก ตรงนี้มันไม่ match กันกับท่อบ้านเราเราทำยังไง ย้ายครับผมย้ายย้ายจากอันเนี้ย ให้มา match ฝั่งนี้แล้วก็เอาตัวที่มันปิดข้างฝั่งนี้ไปปิดฝั่งนี้นะครับ เราถึงจะต้องไม่เดินท่อได้โยงไปแล้วโยงมานะครับบางท่าน เขาใส่มาแบบไหนก็ไปตามนั้นเลยท่อก็ต่อวนนะครับต่อวนตัวปั๊มเนี่ย ต่อ ต่อวนเลยอ้อมไว้อย่างเงี้ย แล้วเวลาช่างท่านไป service เนี่ยช่างยังผมก็เห็นหลายๆหลายๆที่ท่านเขาติดตั้งไว้นะครับ โอ้พี่เช้าออกไม่ได้ครับผมเพราะว่าเขาต่อ กันไม่หมดเลย แล้วทีนี้บังเอิญว่าของลูกค้าท่านนั้นถังผุถังรั่วเขาเลยโทรให้พี่ชาไปดูแลให้ไปเปลี่ยนเรื่องถัง แต่พอคุณเอ้ยวันนั้นผมถอดไม่ออกถอดไม่ออกเพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่าพี่ท่านเขาก็คืออาจจะเป็นช่างที่ พอทำได้แต่ก็ยังไม่ ชำนาญพอเขาก็เลยต่อดักไว้หมดเลย ต่อเอาท่อรัดไปหมดเลยนะครับ เราจะถอดปั๊มไปซ่อมถอดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันดึงออกมาไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะท่อขวางอยู่ซึ่งทางเลือกตรงนี้เขามีให้เลือกออกอยู่แล้ว ไม่ต้องไป ตรงนี้ก็ต้องเอาตรงนี้ตายตัวแล้วก็ต่อท่อวนหาแบบนี้ไม่ใช่ขยับมา ท่อมาแมทออกทางด้านนี้ท่อมันมา balance กันอยู่ทางด้านนี้ เราก็ต้องเอาตรงหน้าแปลนน่ะย้ายจากตรงเนี้ยมาใส่ตรงนี้แล้วตรงปิดท่อตรงเนี้ยไปปิดทางน้ำออกตรงเนี้ยโทษทีครับปิดทางน้ำออกตรงเนี้ยไปปิดฝั่งนู้น แค่นั้นเองครับคุณ <laughs> ไปต่ออย่างนั้นแต่ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดครับผมสำหรับพี่เขาก็ทำถูกแล้วแหละถูกทางแล้วแหละแต่มันจะลำบากก็ต่อเมื่อช่างที่จะมาสวิตงานให้กับคุณลูกค้าท่านนั้นยืนปวดหัวแล้วตายแล้ว ถามว่าออกได้ไหมได้แต่เราต้องมาตัด เราก็ต้องมาใช้เลื่อยตัดท่อสีฟ้าออกตัดท่อสีฟ้าถึงจะต้องขยับออกมาได้นะครับก็ต้องขยับปั๊มออกมาได้ พอเราประกอบเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยในกรณีที่เปลี่ยนถังเราก็ต้องไปซื้อต่อตรงซื้อต่อตรงซื้อกาวเพื่อที่จะมาเข้าท่อใหม่อีกทีหนึ่ง อ่ะมันกลายเป็นสองขยักแทนที่เราจะได้ทำงานแค่ขยักเดียวแต่กลับกลายเป็นสองขยัก มันก็ ถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดครับผมแต่งาน service มันจะจุกจิกมันจะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดมือมือเก่ามือชำนาญแล้วเขาก็มองดูโอ้ ออกก็เขาก็จะนึกในใจอยู่บอกโอ้ไม่น่าต่อแบบนี้เลยเขาก็นึกแค่นั้นแหละแต่ถามว่าทำได้ได้เขาก็ตัดท่อปุ๊บออกตัดเขาก็ ขยับออกมาได้ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่ที่ไม่รู้เรื่องจริงๆก็โอ้ยืนงงทั้งวันเอาออกแบบไหนเนี่ยถ้าเกิดเราโยกออกท่อก็หักท่อก็แตกอยู่งั้นแหละมันไม่ไปไหนมาไหนดังนั้น ทางออกตรงนี้เขาไว้สำหรับเลือกทางออกนะครับอันนี้คือทางน้ำออก ทางน้ำเข้าทางน้ำออกนะครับปั๊มตีบนตรงนี้ ตัว pressure switch ตัว air charger switch ปรับกดแรงอัดอากาศ reset อากาศอยู่ในตัว สมดุลในเรื่องอากาศอยู่ในทางพักน้ำนาทีตัวนี้คอยตัดน้ำ โอ้โทษทีครับตัดไฟเวลา โทษทีครับ เวลาเราปิดน้ำใช้ปุ๊บเนี่ยปิดปุ๊บ แล้วตรงเนี้ย มันจะเป็นสำหรับรูน้ำ ที่จะพุ่งออกไป มันก็จะมาดันตัว pressure เนี่ยมันจะดันเข้ามาในรูเนี่ยรูเนี่ยนี่นี่นี่รูเนี่ยมันก็จะดัน มันก็จะดังตอกแตกตอกแตก เนี่ย มันก็จะดันตอกแตกตอกแตกมันก็น้ำก็จะมาดันอยู่ในรูเนี่ย มาดันเป็นสวิตช์ คอยดันอยู่ด้านในมันก็ตอกแตก อย่างเงี้ยมันจะดังตอกแตกตอกแตกนะครับผมดังนั้นตรงนี้คือตัว pressure switch สำหรับตัด กระแสไฟในกรณีที่เราเลิกใช้น้ำครับอันนี้คือหัวเรือนบน ตรงนี้คือลิ้นวาล์วของ หัวปั๊มตัวปั๊มนะครับฝาจุกเขาเรียกกันนะครับ คือตรงนี้เราเอาเซตหน้าอันนี้คือฝาหน้าอยู่ด้านข้างในก็เขาเขาเรียกว่าใบพัด เอาซิ่งนะครับเสาทางน้ำลง นะครับ องค์ประกอบด้านอื่นก็จะมีใบพัดหลังใบพัดหน้า นะครับตรงเนี้ยแล้วก็มุมมองถ้าหากวันใดวันหนึ่ง ปั๊มน้ำดูดน้ำไม่ขึ้น น้ำประปาเช็คแล้วน้ำประปามาตามปกตินะครับไม่มีปัญหา สอง แล้วก็เดินมาที่ปั๊ม มาถอดปลั๊กก่อนถอดปลั๊กปั๊มน้ำออกก่อนถอดปุ๊บแล้วก็มา reset อากาศตรงนี้ในกรณีที่ดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับ reset อากาศหมุนให้ออกพอประมาณแต่อย่าให้หลุดออกถ้าเกิดหลุดออกนี้น้ำจะกระเด็นเข้าหาเรานะครับทำตรงจุดนี้ทำให้ระวังนะครับให้เรื่องในเรื่องกระแสไฟด้วยนะครับให้เช็คดูกระแสไฟดีๆนะครับ ถ้าทำตรงนี้ไม่ออกเราก็ต้องมาหมุน ตัวฝาจุกตรงนี้เอาลิ้นเอาสปริงเนี่ยออกจากลิ้นวาล์วก่อนเพื่อที่จะได้เปิดง่ายๆอันนี้คือแก้ไขในเบื้องต้นนะครับ ผม ปรีชาปั๊มน้ำ คำตอบ ผมให้ทุกคนให้ทุกท่านคำถามท่านก็ให้ผมมาทุกคนแต่ทุกคนที่เอาคำถามมา อย่างสมมติว่า ปรีชา อ่าอย่างสมมติว่า ตัวนี้ ปัญหาเกิดจากอะไร แล้วเขาก็ทิ้งท้ายไป แล้วสักพักหนึ่งก็ถามมาอีก แล้วจะแก้ไข ยังไงแก้ไขแบบไหน อันนี้มัน พูดถึงว่าปรีชาว่าเป็นช่างแบบ แบบ ให้ความอันนี้อยู่แล้ว คำตอบผมคุณคำถามของคุณเนี่ยมัน มันห้วนห้วนนะครับมันห้วนห้วนมันไม่มีหางเสียงครับ อันนี้สาเหตุเกิดจากอะไรครับ แล้วเราจะแก้ไขอย่างไรครับจะแก้ไขยังไงครับ ผมจะภูมิใจมากและผมก็จะดีใจมากกับคำถามนั้นผมจะรีบตอบทันทีเลย แต่ถ้าเกิดถามผมมา อาการเป็นอย่างนี้ จะแก้ไขยังไง มันเป็นเพราะอะไร หางเสียงไม่มีเลย คำถามบนหัว ผมก็ไม่รู้โอ้ นั่งอ่านนะ ผมก็เลย ตัดเลยบอกว่าโอ้ คุณมาเอาคำตอบกับ กับผมนี่ ก็ คำถามก็รู้อยู่คำว่าพิมพ์แค่คำว่าครับครับตามหลังนี่ก็ผมก็จะเป็นบุญสำหรับผมแล้วก็จะมีกำลังใจในการตอบนะครับทุกคน ผมให้คำตอบ ทุกคนให้ นะความรู้นะความสามารถตรงจุดนี้แบ่งปันและแบ่งแยกให้กับทุกคนแต่ถ้าเกิดถามมาห้วนๆแบบนี้หรือถามไม่มีหางเสียง ผมขออนุญาตไม่ตอบครับผมเพราะถือว่าผม เอาณตรงจุดนี้ให้แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีผม ก็เอาในความรักและความเมตตาให้กันและกันคำถามก็อาจจะมีหางเสียงหน่อยนะครับ ผมก็ เป็นคนชอบทำบุญเนาะก็เอาแล้วก็ส่วนมาก เอฟ ซี ผมมี คำถามคำดีๆนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ปรีชามื้อนี้ ของผมเป็นตัวนี้ครับจะซ่อมจังใดครับจะแก้ไขจังใดครับโอ้ยปรีชานี่สุดยอดเลยดีใจยิ้มน้ำดีใจยิ้มน้ำแล้วแต่ขึ้นมานี่ อาการมันเป็นแบบนี้ จะแก้ไขยังไง แล้วจะให้ทำยังไง แค่นี้แล้วเขาก็ รอคำตอบ รอไปครับงั้นผมไม่ตอบผมขออนุญาตไม่ตอบนะผมก็บอกไปเลยครับว่า เอฟ ซี ของผมทุกท่านมีแต่คำ หางเสียงก็พูดหางเสียงเนาะครับผมครับอย่างเงี้ยโอ้ย บอกเลยปรีชาบ่เคยปฏิเสธเรื่องนี้แต่ถ้าหากผมไม่ตอบคนไหนก็ให้ถือว่าคำถามของคุณมีหางเสียงไหม มันห้วนๆเกินไปไหมนะครับขอให้มีคำว่าครับผมหรือครับหรือไงก็ได้ผมจะภาคภูมิใจมากๆกับคำถามหรือคอมเมนต์ในคำนั้นนะครับตอนนี้ผมมานั่งคุยกันเล็กๆน้อยๆนะตรงจุดนี้หลายท่านก็โทรมาถามว่าปั๊มดูจากตรงไหนตรงนี้ครับ และปั๊ม ออกทางไหน ได้บ้างตรงนี้ผมก็เลยต้อง <coughs> มาเอากระจ่างนะตรงจุดนี้ว่า เข้าด้านบนอยู่แล้วไอ้รุ่นถังกลมๆเนี่ยเข้าด้านบนนะครับอย่าลืมว่าเข้าด้านบน ออกอยู่ด้านข้างด้านล่างนะครับผมแล้วที่เป็นฝาปิดอยู่ด้านข้างเนี่ยให้เป็น ช้อยทางเลือกคือทางเลือกออกให้แมทกับท่อบ้านเราต่อท่อให้รัดกุมที่สุดแล้วก็ไม่ให้มาอ้อม มาอ้อมตรงถังนะครับแล้วก็ต่ออีกประเด็นหนึ่งก็ไม่ให้มาอ้อมมาดักไว้ตรงนี้เพราะว่างาน service หรืองานซ่อมเขาจะไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าอะไร เขาจะถอดออกมาซ่อมเนี่ยถามว่าได้ไหมเปลี่ยนถังมันได้อยู่แต่มันต้องตัดตัดอีกมันจะเป็นงานสองท่อนมันจะลำบากนะครับดังนั้น เราเอาตรงจุดนี้ก่อนแก้ไขตรงจุดนี้นะครับวันนี้เอาง่ายๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากตรงจุดนี้เอาความรู้พอประมาณนี้เนาะ ท่านอยากจะรู้ตรงจุดไหนก็โทรมาสอบถามปรีชาปั๊มน้ำได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง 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 ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง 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 ศูนย์ หนึ่ง นะครับตอนนี้ผมมาอธิบายกันเล็กๆน้อยๆในตรงจุดนี้พอเข้าใจเนาะตัว pressure นะครับ ตัว air charger นะครับหัวเรือนบน ฝาหน้า แล้วอันนี้อยู่ด้านหลังของฝาหน้าเข้าไปก็คือใบพัด housing นะครับ ตัวนี้ก็จะมีชุดซีลของเขาอยู่ อันนี้คือหัวเรือนบนอย่างเงี้ย ฝาปิดลิ้นวาล์วอยู่ข้างในก็จะมีสปริงแล้วก็มีลิ้นวาล์วนะครับ ตรงจุดเนี้ยวนอยู่ตรงจุดนี้ ผมปรีชาปั๊มน้ำก็รู้ตรงจุดนี้ก็เลย อธิบายในตรงจุดนี้ให้เป็นขั้นตอนไปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก เอฟ ซี ทุกกำลังใจที่ ให้กับตัวกับผมมาดีนะครับ ซึ่งติดตามกันมาเรื่อยบอกกล่าวกันมาเรื่อยเป็น เอฟ ซี มาตลอดณตรงจุดนี้ก็ผมขอขอบคุณครับปรีชาไม่มีอะไรให้ก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ปีใหม่สงกรานต์เรา ก็ขอให้ถ้าท่านใดกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยทุกท่านนะครับ อย่าเจ็บและอย่าจนกันนะครับ ส่วนปรีชาปั๊มน้ำก็เอาแต่ความดีๆความเมตตาให้ซึ่งกันและกันนะครับ เอาแต่ความดีๆคำ ความสวยงามและเอาแบบที่ สิ่งที่ว่าโลกสวยงามซึ่งกันและกันดีกว่าเนาะคนเราวิชาตรงนี้ มีอยู่กับตัวกับผมจริง ถ้าหากวันใดวันหนึ่ง ถ้าหากผม สิ้นละจากลาจากโลกนี้ไป ความรู้ตรงจุดนี้มันก็จะกลายเป็นศูนย์เปล่าศูนย์เปล่าไปเลย ซึ่งถ้าหากผมมาเก็บไว้ มันก็อยู่แค่ตรงนี้ มันก็จะศูนย์เปล่าไปเลยนะครับ แต่ถ้าหากผมอยู่ตรงจุดนี้ ผมมีความรู้แบบนี้ คุณลูกค้าหรือ เอฟ ซี ทุกท่าน หรือผู้ติดตามหรือผู้ที่อยากเรียนรู้ในตรงจุดนี้ ท่านยังไม่มีโอกาสที่ไปศึกษาเลย แต่ถ้าหากท่านดูข่าวสารของปรีชาปั๊มน้ำในช่อง YouTube เนี่ย แล้วก็ท่านลองดูแล้วลองศึกษาลองแก้ไขดู ของผม จากที่ผมจะเหลือศูนย์อยู่ตอนนี้พอท่านมาดูมาเห็น ผมก็กลายเป็นหนึ่งกับท่านคนนู้นกลายเป็นสองกับท่านคนนี้กลายเป็นสามท่านคนนี้ก็คือ มีความแบ่งแยกออกไปก็คือไม่เป็นศูนย์แล้วถ้าหากผม สิ้นโลกนี้ไปหมดลมหายใจก็ตามอายุขัยผมก็คงจะ สุขสบายใจเพราะว่า ความรู้ตรงจุดนี้ ไม่ตายไปกับผม ไม่เป็นศูนย์นะครับยังดีที่ว่ายังมีคนเอาไปใช้งานได้ และเอาไปเป็นความรู้บอกต่อให้กับตัวเองประกอบวิชาชีพได้เลยนะครับ ดังนั้นความรู้ความสามารถตรงจุดนี้ไม่เป็นศูนย์แน่นอน ผมจะพยายามขยายออกกระจายออกให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านหรือผู้ที่อยากเรียนรู้เอาไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แก้ไขของตัวเองได้ ขอให้มีกำลังเงินกำลังทรัพย์ ถ้าเกิดเราแก้ไขได้มันก็จะประหยัดเรื่องเงินเพิ่มทองนะครับ ส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ พูดกันเยอะแล้วเนาะ คำถามคำตอบผมตอบให้ทุกคน ขอให้ถามแบบมีหางเสียงนะครับ ขอให้มีครับลงท้ายมีอะไรก็สุภาพสุภาพครับผมตามชุมชนเนาะตามกฎกติกาของชุมชนเขานะครับ ส่วนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม
เขาบอกให้ห้ามปิด